อ่าฮะก็ขอสวัสดีก่อนเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ อยู่ในตัวเกม eFootball นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าเกมเท่าไหร่นะฮะก็เข้ามาก็ เป็น แพ็ค Showtime ฮะ Young Star ฮะ ผมอยากได้ฮาแลนด์มากเลยนะฮะตอนนี้ก็มีพันทองฮะ ก็โอกาสก็จะน้อยหน่อยนะก็ไม่เคยเปิดได้ฮะวันนี้ก็ อยากลองดูฮะกดสูตรดูฮะ กดไปฮะ ฮาแลนด์ สามทีต้องดีแน่นอนฮะ ลุย กดสามวิฮะ เก้าร้อยทอง ไป มาไหม จอมืดมาว่ะ มาว่ะ ใครฮะ ใครฮะ อังกฤษ ฮาแลนด์นะเรียบร้อยฮะ <laughs> โอ้ เอาว่ะเหมือนสั่งได้ว่ะ เก้าร้อยทองมาแล้วครับ ฮาแลนด์ อือหือ ตัวแรกเออร์ลิงบอลฮาแลนด์มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ วิลเลียมอะโอ้ ของแถมอะ มาสองเลยเป็นตัวที่อยากได้ เหมือนกันฮะ นี่ฮะโอ้ โอ้โหมือทองจัดจาน โอ้มีกุแลมาด้วยว่ะ เอาว่ะ เหมาสองฮะเก้าร้อยทองสูตรนี้รู้เรื่อง ปอนมือทองได้ถือกำเนิดแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวล็อกก่อน เดี๋ยวไปขายอีกลำบาก อืม เอาว่ะเก้าร้อยทองมาสองฮะ อืม อ่าตอนนี้เราก็ได้ วิลเลียนแล้วก็ฮาแลนด์มาใส่ทีมเรียบร้อยฮะเป็น Showtime นะไม่เคยเปิดได้ฮะ Showtime สองพันทองแม่งยังไม่ได้อะ อันนี้เก้าร้อยทองแม่งมาสองว่ะเอาเรื่อง ฮาแลนด์ ก็เดี๋ยวการอัพเดี๋ยวผมมารีวิวกันอ่าคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ใส่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปลองเล่นดูนะฮะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามฮะ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มานะฮะ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันครับ